ฝนตกค่ะแต่งตัวไปไหนคะคนสวย ไม่ได้ไปไหนเลยค่ะแม่ ออกไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ว่าจะไปแต่ก็ไม่ไปแล้วค่ะแม่ ว่าจะไปพี่ป๊อกกี้ชวนไปกินข้าวนะคะ แต่ว่าพี่ป๊อกกี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีคนสวย สวัสดีค่ะ บุยบุยพี่สวีท เป็นจังไหนแน่เนาะ เอฟ ซี ครับ เฮ้ย คนตัดต่อ YouTube เจนหลังนี่นะ พี่เทีย คนตัดต่อ YouTube เจนหลังนี่นะ พี่เทีย ใช่ไหมคะ สวัสดีแม่เล็กนะคะ สวัสดีค่ะลูกคนสวย เอฟ ซี จากภูเก็ตขอบคุณนะคะ แม่ สวัสดีค่ะ ฝนตกไหมคะภูเก็ตฝนตกไหมคะ ตอนนี้ขอนแก่นฝนตกนะ หายยังคะคนป่วย ยังมีหวัดนิดนึงค่ะแม่ เมื่อคืนหนูอัดยาไปแล้วก็หนูก็นอนยาวเลย เมื่อคืนหนูอัดยาไปบักบักหลายเลยค่ะ ลองแก้วปิ้งไก่ให้ฟังหน่อยคนสวย อีแก้วปิ้งไก่ <laughs> เก่งคนพี่เก่งอยู่ไหนอ่ะ พี่ทำหน้าอกเจ็บไหมคะกำลังจะไปทำที่เดียวกันจริงๆหรอ ไม่เจ็บเลย ช่วงอาทิตย์แรกอาจจะตึงๆหน่อยนะ ไม่เจ็บเลย แต่ว่าตอนขบวนการทำอ่ะคือไม่เจ็บไม่รู้เรื่องอะไรเลย แม่จุ๊บแจ้งขอบคุณนะคะอุ้ยพี่กาย ไม่โตจ้าอากาศดีมากอุ้ยใช่น้อง อะไรอะน้องแอนนี่มหนึ่งมิวสิกเอมหนึ่งมิวสิกใช่ค่ะกำลังเข้าออฟฟิศอุ้ยขอบคุณของขวัญนะคะ จากคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่กายของหนูทำสามร้อยสามสิบค่ะ สปายสกายคือเปรลูก พี่กายอยู่ไหนอ่ะเชิญไปแล้ว พี่กายขึ้นด้วย ตัวจริง ตัวเล็กน่ารักเขามาอุ้ยขอบคุณนะคะใส่เฮ้ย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  เฮ้ย ของจริงว่ะ พี่ชาย
เออ นากาเออนาจา
ชาย พี่ชาย
มาไทยอยู่ห้องยุรีพากันมาตาไทยอันนั้นเนี่ยล่ะกันเลยพากันล้างหน้าล้างตานอน
เออทรงผมนี้หล่อเหมือนโอป้าเลย
อบแตะ
จริงๆทรงผมนี้หล่อ บุเคยน้อยมาแล้วสกายไปถ่ายแบบหล่อมากวันนี้สิว่าเขินยัง <laughs> ทุละ
เอา
อุ้ยทรงผมนี้หล่อจริงพี่กาย มันเหมือนโอป้าเลยอะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดพี่นิสาจะให้ทำทรงผมนี่แหละยูริก็จะทำทรงผมนี้
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งผมนี่หน่อย
เพราะว่าเห็นไหมเห็นทรงผมไหมแต่ว่าเอาแบบไหมมันเห็นทรงผมนี้ทรงผมนี้มันใช้แบบแบบนั้น
คุณทรงนี้ทรงนี้หล่อจริงๆ เอา <laughs> จริงๆพูดจริงๆ โอป้า คนบอกบอกลายขอบคุณแม่นกเพลง
โอป่าหรือคนป่า
ไม่สบายหนูเหลือมีหวัดนิดนึงนะคะแม่ไข้หายแล้ว พี่แม่บอกว่าอย่าเขินพี่กาย
ไม่ได้เคลื่อนดอก
มันรออีหลีโชคดีนะ
อ๋อ อย่าขังสิล่ะ
ชมนิดชมหน่อยเว้ยถ้าไปเขิน
โรเตอร์ เย็นเย็นนี่กตีกองเบิดเมื่อโหลดเฟซเขาบ่ได้เออเขาบ่ได้ล่ะ
ห้องคอยบินคอยโทษเจ้า
อ่า อะไรวะเลดพูด
เออ
เลด
เลดฟูด
เลดพูด
เลดฟูดเลดพูด
เลดพูดเขาบ่ได้เลย
เป็นอย่างของไผ่
ยูริ
เป็นอย่างล่ะ
จ้าเขาบ่ได้เลยเฮ็ดเซเว่อยู่เนี่ย ตีกองเบิดมือสิพากันอัดคลิปลองเพลงลองหยังเนาะ เอาล่ะ
เออ
ลูกสุดเสียใจในวันที่แม่เสียหน้า
เออ เออ
ชาวบ้านนินทา
เออ
วันที่ลูกเสียรัก
เออ
รัฐานะจนจึงเป็นคนอกหัก
เออ วันนี้แม่เบิ่งแน่ยายสิแต่กันละ
บ่าวตำรวจยังหนัก ยังก็ฮัดไปควง ค่าดองเป็นแสน สร้อยแหวนต่างหาก <laughs> ยัง จะข้างเน็ตมาดีบอกคือข้าง
บอกว่าแม่บอกว่าอันหวานให้แม่เบิ่งแน่อย่าแต่หยุ่มแต่กันไรแม่มันหวานไม่ได้จริงๆหนูพูดจริงๆเลยวันบวชวันไหนนะลูกมีเสื้อนาคให้ใส่ไหม
เอ่อจะเป็นเสื้อสกายโตเกียวมิวสิคครับไม่มีเสื้อนางนะครับแต่ว่าจำนวนจำกัด นะครับ
พี่มี ของหนูจะเป็นชุดสวยหนูไม่ใส่นะ
เออใส่แสดงกับใส่มาโหลดครับ
เออบอกเราก็ไปหา
วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี้ครับ
ร้องเพลงกบเกลื่อนความเขิน
ปะนะ ปะนะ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  ก็บ่ได้เขิน
ใช่แบบโดนไป เอ้ยแล้วโดนไป
มามาเทสบอดีเขานะเดี๋ยว ก้าวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะ จัดไป จัดไปอยู่บ่วะไปอยู่บ่
อยู่ใส่
พี่แอนจำหนูได้ไหมครับพอนะ
พีทดิวะจำได้ น้องพีท
เออ อันนี้คือว่าสิใส่เสื้อคู่ เสื้อเสือคู่เสือนาคนะ
เสือคู่ ไม่เขามีเสื้อคู่กับพี่โจไง
เสื้อ ก็ใส่ไป
ได้น้องพีท
คนคือเบิ่งหลายแต่อันนี้
อันนี้เดี๋ยวพี่ออกกำลังกายโอเค
สบายสบายเฮ้อ
พี่กายแถวนั้นฝนตกไหม
เอาไอ้ก็อยู่ขอนแก่น
อ๋อเออ
เลยจากออฟฟิศมาประมาณหนึ่งกิโลนี่แหม
เดี๋ยว ไอ้นี่ไปตามประเทศมือได้ลูก ตอนนี้ยังยังไม่รู้คิวนะคะแม่ เพราะว่ายังไม่ทำวีซ่าเลย
เออต้องมีเงินนอนเหมือนเหมือนที่เขาว่าเนาะเราไม่มีเงินเนาะ
ใช่เดี๋ยวคู่ไปทำลายจิตใจลูกชายแม่
ใส่มาเด้อใส่มาเด้อฝาบาทโบกเอาจากบาทเด้อ
อ๋อ มันมันเป็นสีขาวพอดีแม่หนุ่มแม่หนุ่มเค้กซื้อให้
สีขาวอื่นก็ได้ให้ไอ้ซื้อให้บ่สีขาวอื่น
ฮะ
ให้ไอ้ซื้อให้บ่สีขาวอื่น
บอบอบอเป็นหยังบอเป็นหยัง
ซื้อแบบเดียวกันก็ได้
บอเป็นหยังบอเป็นหยัง บ่ต้องการนะ บ่ต้องการฮะนะ นี่เจอเลยค่ะมือกลอง
นี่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 เฮ็ดเฮ็ด
เก่งเด้อ
เฮ็ดเฮ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด
เออเออเออนี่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 
นั่นนั่นนั่น เนี่ย
นี่
จังหวะลงเสีย
ผมล้วนเลย
เนี่ยจังหวะลงเสีย
เดี๋ยวคอยเอาเบสไปเล่นน้ำ
สกายบ้านสกายห่างจากสุวรรณภูมิจากโลยี่สิบโลครับ
ไปเดินเบสไป เมื่อคืนเห็น สายตาไอโจนะ
โอ้ย
เขาก็ห่วงเลยค่ะ
เอ้ยบ่ ไปกินสุกี้ตีหน่อยโอ้ยอันนี้เอ้ย
หนู
ยูริดูเขาป่ะน้อง
หนูหิวอีกแล้วอ่ะ
ตัวท่าน โตป่ะท่านได้กินเขาเลยมั้งนี่
ไม่ได้
ไปไปกินไปกินตำมีห่อปะ
ไปกินจักหน่อยหนึงจะเป็นหยัง แต่มีห่อหยังบ่มักใส่ห่อ มีห่อหยัง
เนี่ย มันมีกับเขาวพอมันมีหลายอย่างเลย
ไม่ยูริสิ ล้วนอุ่น
บอลวนอุ่นดอก
โอ้ยยูริยันอ้วนรุ่นอยู่บ่ เอ้ยล้วนอุ่น
ย่านย่านด้วยย่านอยู่
ไปกินตำปลาเอ๊ะยูริกินบ่ได้ยูริท้องบ่ดี
มันมีหลายอย่างมันบ่ได้มีแค่ตำปลา มันมีกับข้าวพร้อม
นี่นะหลายอย่าง
ยูริทรงผมเหมือนพระอภัยมณีเลย
ไม่ใช่นาจานาจา
<laughs>
รู้จักนาจาไหมนาจาที่เล่นเป็นภาคการ์ตูนที่เป็นเอ่อการ์ตูนญี่ปุ่นอะ
อย่าส่วนน้องกินน้องสิบอกว่าลึกใจแม่เจ้าของอะไม่วันที่ยี่สิบสองเนี่ยเขาจะไปกินข้าวกับผู้บ่าวเขา
ใคร
เอา
คนไหน
นี่ผู้เดียว
<laughs> ยังไงยังไง
ทำไมพี่กายมีปัญหาอะไร
ฮะ
มีปัญหาอะไร
อะไรมีปัญหาอะไร
ชวนไปกินตามยี่ห้อกับบ่ไป ถ้าเป็นพี่โจนะพี่โจไปดิหนู ถ้าเป็นพี่โจพี่โจบอกไปดิหนู
มันเป็นยังไงก็วะมันเป็นยังไง
ถ้าเป็นพี่โจพี่โจ
บัดยามเขาอยู่บ่เคยสิส่วนอ้าย
ชวนให้หยัง
เห็นตอนอ้ายเห็นตอนอ้าย
ขวางข้อติเดี๋ยวนี้
เห็นขาอ้ายยามเขาบ่อยู่
บอไปไปไปเฮ็ดหยังไปเป็นกลางขวางข้อติเดี๋ยวนี้
นั่นน่ะปากที่นั่นน่ะ
ไปไปเฮ็ดหยังคะ
สิกินบ่ตำหรือสิกิน
ไปไหมพี่กายตามมีฮอ
สกายเอาน้ำไปผมพอแก่ซ้ำในบ่ครับ
เลย
มันต้องมีหม่องไอ้ซ้ำนะครับมันหมุนฮะ
ไปบอ
นี่หลานจะไปกับไผ
ชวน ฮะ
หลานจะไปกับไผ
ก็ที่แรกชวนพี่ป๊อกกี้ไว้แต่ว่าพี่ป๊อกกี้ทำธุระอยู่เซ็นทรัลยังไม่เสร็จเลย
มันสิดีหรือ
บอสันเดี๋ยวข่อยสิไป ไปรับพี่ป๊อกกี้แล้วก็ไปตามนี้ฮอ
ไอ้บ่รู้จัก
ฝาก อย่าเล่นตัวสกายไปไปเป็นหมูน้องแน่นั่นแม่ถ้าพี่กายไม่ไปแม่ทัวร์ลงเลยได้ได้เลยนะ
เออบอกดีๆก่อนอ่อนก่อน
ฮะ
อ่อนก่อน
โอ๊ยสิวะมันแข็งคอเมีย
<laughs> อ่อนก่อน
อ่อนอู
เร็วเร็วเขา
อ่อนแบบไหน
เอานะพี่กายค่ะเออ
อ่อน แหละ
เอาไว้ไว้เร็วเขาเร็วเขา
พี่กายพาหนูไป
<coughs>
น้ำลายไหล
เหี้ยแนะ
พี่กาย
จ๋าเฮ้ย
พาหนูไปกินตำมีฮอหน่อย
หนูอยากไปเหรอคะ
เนี่ย
เอา
น้ำลายข่อยก็เลยไหล
ผีบ้า ผีบ้า บอกให้อ้อนดีๆ
ไปไปบอ พี่กายพาหนูไปกินตำมีฮอหน่อยได้ไหมคะ
พี่กายจ๋า
พี่กายจ๋า
เธออย่าเห็นหนาสั้น
เจ้าบอกคือคักโอ้ยลืมแบบ พี่กายค่ะ ไม่ พี่กายคนเบิ่งสีลอยแล้ว
บอกให้โลกรู้ไปเลย
พี่สกายเป็นอะไรคะ
เป็นล่าบู้ครับ แต่นอกจากกายตัวจริงหล่อมาก
แม่แม่แม่ไปเห็นใครคะ พี่กายพาหนูไป
ถ้าพี่กายมีแฟนแอนนี่สิเครียดบ่
หนูยินดีมากหนูมอบช่อดอกไม้ให้ด้วย
บ่ห่วงอายติ
ห่วงแค่ยัง
ห่วงแหน่
ห่วงให้นาง
โอ้ยตั้งแต่สมัยอันบ่ทันมีอันบ่าวโจตำรวจนี่เนาะ
อะไรตอนไหน ตอนไหน ร้อยไหเด้
นี่ครับนะ
พี่กายปะ
มาไหนอยู่ๆเฮาหากินเขาเอาอาหารร้อนๆอะไร
มันมีทุกอย่างมันมีกับข้าวมันมีอะไรหมดเลย
หิวเขาปะ โอเค คิดก่อน
สกายพาน้องไปเทศตำรวจก่อนในลูก
ผู้ชายคนนี้เก็บลูกเบสบอล
เอาอ่อนเทียนึงอ่อนทีนึงเสร็จแล้วพิจารณา เพราะว่าคนรอๆจังอายมันไปน้ำคนยากอยู่ เพื่อเขาสิมาส่วนไหนก็ต้องเล่นโตในยังไงเพราะว่าอ้ายเป็นผู้ชายตาดำที่แบบว่าอ่อนหวานอ่อนโยน ไผสิมาต่อยสิมาสู้นี่มันก็ พ่อแม่ไม่ใช่อ้ายหวงคือหยังเดี๋ยวสิมาเฮ็ดพันนี่กับอ้ายมันบ่ได้ อันนะครับคันสิไปไสอันไม่ใช่อ้ายบอกว่าคิดดีๆเด้อ
ก็ต้องไปดอกฉัน
เอา
คอยกับลูกมีแม่คือกัน เป็นอย่างข่อยคือว่าเจ้าเอา
ไอ้หิวเขา ไอ้หิวเขา
แม่นข่อยหิวข้าว เจ้าก็หิวข่อยก็หิว ไปพี่กาย
คือเป็นคนพันนี่
พาหนูไปหน่อยนะ
โอเคเดี๋ยวพี่พาไปขับรถมารับพี่หน่อย
อยู่ใส่
อยู่เฮียนอยู่นี่
ส่งโลมา ไปผู้เดียวโลดลูกอีหลีแม่
จะเหรียญตัวหลายเด้
ส่งเดี๋ยว จะข้าวก่อนเดี๋ยวเฝ้าลงคนกับบึงกันตั้งหลาย
ขอนั่งจะขาวอย่าฟังเลยเด้อลา
มันอยู่ตรงนั้นแม่เออ
ไอ้ยังเพราะว่า
เออ มันอยู่ตรงนั้นไหมตรงที่ว่าทางไปซักผ้า
ไอ้หุงบ่อีหลาไปซักผ้าใส่เออเออแมนแมนแมนปอทอนบ่
แม่นเตลิดปตทไปมันมันมันสิเป็นซอยพวกตลาดแม่นบ่
Yes yes
มันมันมันสิเป็นซอยตลาด
yeah yeah yeah
โอ้ยบ่กินหรอกสนะ
เอาบ่หิวข้าวละ
เขาแต่งตัวเป็นชาวเกาะได้มื้อนี้
สิแต่งตัวหยังปานนั้น
เอา เขาเป็นดาราเขาต้องรักษาภาพลักษณ์
มองไปกินเขาวซื้อนี่
เขาสิไปใส่เขาต้องเฮ็ดตัวให้มันดีๆแม่แซมสอนไว้แม่นบ่ยุริ
แมนอยู่
แม่นบ่ยุริ
เราสิได้กินยามใด อันนี้เอ้ยมื้อนั้นก็ท่าแต่ว่าสองชั่วโมงมันเที่ยสิแล้วเที่ยสิเสด็จส่วนยามนี้ก็บ่ได้กินหกโมงแลงพอดีอันนี้เอ้ย
แม่นบ่ยุริ แม่นบ่ยุริ ยูริแม่นบ่ยูริแม่นบ่ยูริ
สิเอาน้องยูรีไปนำครับผมแต่บ่ให้กินของเผ็ด
ไม่ไม่ให้น้องกินของที่ไม่ดี อ่ะเดี๋ยว ไม่ให้น้องกินของที่มันแสลง งดของแสลง
อย่างเช่น โบแดง
แสลงใจ เห็นโบแดงแสลง
ด่า เขาด่าอาย ไอ้นี่ด่าอาย
พี่ไม่ได้ด่า ยูริใช่ไหมเราต้องทำตัวดีๆใช่ไหมยูริ
เห็นผมผม คุยกับตลอด
แม่แซมสอนแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เราต้องต้องทำตัวดีๆนิดนึง
เออใช่
ทำตัวดีเหมือนพี่กายหน่อยอันนี้
อืมนี่เนี่ย เมื่อไหร่เราจะมีคิวเล่นตะวันแดงบ้างวะอยาก
เอาอันนี้ก็ไปทุกวันนี่
ไปทุกวันอะไร
<laughs>
ไม่อยากมีคิวเล่นตะวันแดงนี้เนี่ยสิว่าไปซุมือยังไต้ซุมือนี้ยังรักษาตัวบ่ได้อยู่
อ๋อ
ทันกันรักษา สมกันมาก
อายุเขาแล้วไปแล้วไปแล้วไปให้เวลาหาหน้าที่ขันมาแล้วยกเลิก cancel
นี่แล้วแล้วแล้วนี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วไป
บ่ไปซะบ่ไปหรอก
เป็นหยังคือเป็นคนพันนี่เป็นคนนัดคนแล้วเป็นหยังคือต้องผิดนัดผิดหยัง
เอ้าหัวแต่นัดวางยาดิ หัว
ไอ้นับฮอดเวลาแล้วเป็นหยังคือบ่มา
หัวแต่นัดวางยานี่ให้ไปวางยานี่เลยบ่ห่วย นัดสิบโมง เจคอยไปเที่ยงจีเอ้ยบ่แม่น
แอนนี่เอ้ยคือเป็นคนพันนี่ เสียงรถบูตะน่ะนะปะป๊า เนี่ย <laughs> อารมณ์ดีเถอะว่า เฮ้ยขอบคุณครับ รถบูธคืออารมณ์ดีแต่ว่า
เราไปแล้ว
ตอนนั้นจะขาวอย่าเฝ้าเลยไอเด้อล่ะ
เราไปแล้ว เราไปแล้ว
ไปแล้วปะ
ไปแล้ว คือตรงเวลาเลยยินเสียงเรา ทุกคนรู้ไหมเวลาบอสขึ้นมาอะไรเงี้ยจะรู้เลยว่าแกมาเพราะแกจะมาตะด้วยเสียงเพลง
ลากลองเพลงนั่นเดียว
ไอ้นี่ไม่ได้คอผมครับแม่ของแท้ครับ
ที่ห้อง
ของของผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเลี้ยวเหลียวนะครับ
เหลือช่อสุดท้ายแล้วนี่นี่เหลือช่อสุดท้ายแล้วเสร็จแล้ว
โอ้ ย
โอ้ย
หิวเขาหิวเขา
เอ็ดบอดีแน่สกาย
เรื่องไง
นั่นนั่นนั่น ของจริงคนนี้นี่
คนเหงาคนเหงาเองว่ะ
เรียนยังไม่ได้อีก
เล่น TikTok ไปน้อง อืม
เล่นยังว่าได
แต่กายอดทนนะลูก
คน
แต่งโตบ่ทันสมัย เจ้าบอก
นี่เขาไปคอนเทนต์น้องกัน เขาไปคอนเทนต์น้องกัน
ยังอีกชีวิตอ้ายมันก็สิมีแต่คอนเทนต์คอนเทนต์นี่ล่ะ บ่เคยเป็นความจริงหยังกับบ้านเขาจักเที่ย
เอา เอาจีไม่อยากเป็นความจริงยัง
ก็ว่าล่ะอ้ายมันรอเนาะ
แค่สามชั่วโมงเองยี่ลีแม่
โตมันโตบ่สมอ้ายดอก
ฮะ
โตมันบ่สมอ้ายไงกายมันรอ
บอกไหม
โตบ่สมอ้าย <laughs> มันเลยยอมอาเจ้าของเด้อวะ
ให้บอกไหม
ไอ้คือยอมละอาเจ้าของเด้อวะอันนี้
ยี่ลี ไป ที่บ้านมีคันช่องไหม
โอ้ ฮะ
ที่บ้านมีคันช่องบอ
อะไรคันช่อง
กระจก
โอ้โหอะไรคันช่องโอ้ยไม่รู้จัก ศัพท์โคตรโบราณเลยอ่ะ
เพิ่นบอกว่าหาแฟนที่ละลูก
หาแฟนบอก โอ้ย
ยูรีเล่นเพลงโหนฮูมา
ลวด ลวดปูด ลวดปูดลัวหู
นี่เราเสร็จแล้วเราก็จะฉีดน้ำหอมนะคะ
โอ้ย แล้วก็ โอ้เปิดอาบซะ คุณคุณ มันก็สิเวอร์โพด
เอา
นั่นนั่น โอ้เออเออเออเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดขีดฮอดข้างล่างเอ้ย
<laughs>
เหี้ย เอ็นนี่กากีมันจบไปแล้วเด้น้อง
เอา เอ้ย โอ้ดูสิยังภาษาใจว่าแบบ
เปิดฝาออกแล้วก็กินเข้าไปเลยจ้าจะได้หอมมาจากข้างในเนาะ กินกับโรดแล้วก็ได้หอมมาจากข้างในนั่นนะ
เฮ้ยได้กินยัง อ๋อได้กินแล้ว
ยังไม่ได้กินเลยเอาอีกหน่อย
โอเค
วอลเลนวอลเลนวอลเลนโอ้ยเนาะ
อุ้ยหอมมาก ชอบมากสวยมากเฮ้ยคือคืนนี้แบบอุ้ยฉีดสเปรย์ล็อกนะ นี่ finish look วันนี้นะคะ everything